เพราะสลิปมีคำว่าคืนจ้า คงกะจะฟาดหน้าเมรีเต็มที่แต่ไปดูตรรกะของมันกันค่ะ แล้วไม่แปลกใจว่าทำไมทนายตั้มถึงติดคุก เพราะมีคนตรรกะแบบมันข้างตัวนี่เองไปชมค่ะ
ส่งแต่เงินไปให้เขา คุณไปนับด้วยหรือเปล่า บวกค่านั้นค่านี้ เดี๋ยวไปดูสลิปแรกก็โคตรฮาแล้วค่ะ คิดว่าคนที่มาดูต้องช่วยกันกดส้นตีนให้หน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าใครรู้ว่านี่เป็นการพูดถึงเรื่องบนดาวอังคาร พูดถึงใครก็ไม่รู้นะนะคะ อีเมลีขี้เมาตัวไหนก็ไม่รู้ อีผมแดงชาติชั่วตัวไหนก็ไม่รู้นะคะ ไม่รู้เป็นเรื่องเป็นนิทาน ไอชื่อเสียงเรียงนามที่ใส่อะไรเข้าไปนั้นเพื่ออรรถรสเท่านั้นเอง กดตีนมารัวๆค่ะ กดตีนมารัวๆจะคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์ได้แต่เขาช่วยกดตีนยืนยันก่อนว่านี่ดิฉันเล่านิทานไอ้สลิปที่มาเนี่ยของใครก็ไม่รู้ของอีสารเลวตัวไหนก็ไม่รู้นะคะ แต่คุณดูสลิปดีๆนะคะ ทุกสลิปจะมีบันทึกช่วยจำ จะบอกไว้ว่าไอ้เงินนี้เป็นเงินค่าอะไร บันทึกช่วยจำเขียนว่ายังไงนะจ๊ะ คืนจ้า คืนจ้า ไอ้เงินที่คุณคืนเข้าไปเนี่ย เอามาบวกเป็นเงินหนึ่งล้านด้วยหรือเปล่า อันนี้อยากรู้ แล้วทำไมต้องมีคืนจ้า ได้ยินว่ามีใครบางคนรับเงินเดือนจากผัวนะคะ อวดว่าได้เดือนละล้าน ล้านอะไรคะ ล้านเยนนะคะ ล้านเยน ล้านเยส หรือล้านอะไร ได้เดือนละล้านเนี่ย มันล้านไหน ล้านบาท หรือล้านเยส ล้านอะไร ยังไง แล้วได้ยินว่าใครบางคนมีศักยภาพทางการโอนเงินครั้งละไม่เกิน ห้าหมื่น ได้ยินว่าใครบางคนผัวไม่เปิงใจในการที่เอามาเปย์คนนู้นคนนี้นะคะ ก็เลยบอกผัวว่า อ๋อ ฉันพาเขามาเที่ยวเหรอ ไม่เขาจ่ายค่านู่นค่านี่เองนะ เขาจ่ายเอง นี่ดูสิดูสิเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเอาไปให้ดู ก็มีการ เอ่อ ใครบางคนออกทรงป๋านะ อุ้ยเดี๋ยวมา มาเที่ยว มาเที่ยวกัน มาดูทะเลนะ มาเที่ยวทะเลกัน เดี๋ยวจ่ายเอง แต่เออ นี่ผัว ผัว ผัวถามอะ โอนเงินมาหน่อย โอนเงินมาหน่อย จะได้บอกผัวว่านี่ นี่ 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 เขาจ่ายของเขาเอง ไม่ก็โอนเงินมา โอนมาก่อนนะ แล้วเดี๋ยวฉันค่อยโอนคืนเธอ
เดี๋ยวนะ สาวิตรีให้ข้อมูลอียานว่า เมย์ไม่ต้องการให้สามีรู้ว่ามาเปย์สาวิตรี อาจจะเพราะสามีเมรีรู้ว่าพวกนี้มันนักต้มตุ๋นก็ได้นะ พอเมรีปกปิดสามีเรื่องการเป็นสาวิตรี ก็เลยต้องให้สาวิตรีจ่ายเงินค่าเดินทางค่าเครื่องบินไปก่อน แล้วเมรีค่อยจ่ายคืนสาวิตรี แล้วมันยังไงอ่ะ ก็สาวิตรีใส่ไปก่อนเพื่อสร้างภาพว่าไปเที่ยวเอง แต่สุดท้ายคนที่จ่ายก็คือเมรีอยู่ดี อะไรของมึงเมยาง
ไอ้สลิปช่วย ไอ้ ไอ้ ไอ้ความบันทึกช่วยจำมันเลยเป็นขืนจ้า ขืนจ้า อันนี้สลิปไม่ถึงหมื่น แต่บันทึกช่วยจำหามาก คืนจ้า ไอ้อันเนี้ยโอนให้เขาแล้วเป็นเงินคืนเนี่ย เอาไปบวกกันหนึ่งล้านหรือเปล่าจ๊ะ ตอบหน่อยได้ไหมฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงจูนตัวเองก่อนเลยยัน ถ้าเราเป็นสาวิตรีคงเอามือกุมขมับไม่รู้ว่าคลิปนี้มึงมาแฉเมรีหรือว่าแฉสาวิตรีกันแน่ แล้วมันยังไงอ่ะทำไมจะรวมในยอดเงินล้านไม่ได้ ในเมื่อสุดท้ายคนที่จ่ายก็คือเมรีอยู่ดี นุชเที่ยว นุชกิน เพียงแค่นุชสร้างภาพออกค่าเดินทางด้วยตัวเองไปก่อนเพื่อสร้างภาพให้สามีเมรีเข้าใจว่าสาวิตรีเดินทางมาเที่ยวเอง เมรีไม่ได้เปย์นะ แล้วเมรีก็คืนในภายหลัง แล้วยังไง ในเมื่อสุดท้ายเมรีก็จ่ายคืนนุช เพราะฉะนั้นยอดเงินคนที่ออกก็ต้องเป็นเมรีอยู่ดี แล้วทำไมจะรวมในยอดที่เปย์สาวิตรีไม่ได้ล่ะ เพราะสุดท้ายคนที่จ่ายจริง ๆ ก็คือเมลี ไม่ใช่แกล้งจ่าย แบบลูกสาวมิง ค่ะ อายแทนสาวิตรีจริง ๆ ถ้ากูเป็นสาวิตรีกูมึงจับยัดถุงดำโยนทิ้งขยะแล้วนะ โง่ชิบหาย ยานกะจะฟาดหน้าเมลีใช่ไหมคะคลิปนี้ แต่เปล่าเลยยานโชว์ความโง่ของตัวแล้วฟาดหน้าลูกสาวยานเอง ว่าคือจอมดูดซับ อ่ะ เอาใหม่เดี๋ยวเราจะพยายามทำความเข้าใจกับยานอีกรอบนะยาน สาวิตรีออกตังไปก่อนค่าเดินทาง สร้างภาพให้ผัวเมลีเข้าใจว่าสาวิตรีออกค่าเดินทางเที่ยวเอง หลังจากนั้นเมลีก็โอนเงินคืนสาวิตรีไป อ่ะสรุปยังไง คนที่จ่ายให้เที่ยวก็คือเมลีไงคะ หรือยานคิดว่าการที่ลูกสาวยานออกเงินไปก่อนแล้วเมลีโอนคืนคือ ลูกสาวยานเป็นคนออกค่าเที่ยวเองเหรอ ตลกอ่ะอียานทำไมเพี้ยนแล้วยังปึกได้ขนาดนี้ <laughs> ฮะฮะ สรุป สาวิตรีเที่ยวฟรีแดกฟรีแถมเนรคุณ ส่วนอียานเสมอต้นเสมอปลายในความโง่
สาวผมแดงมันจะแรงได้ยังไง เมาไปหรือเปล่าในตอนคืนจ้าเนี่ยกำลังเมาอยู่หรือเปล่านะคะซัดเพียวไปแล้วเธอก็ตะแลนแตนแตนเธอบอกคืนนี้อยากได้แฟนแล้วนี้ต้องทำยังไง อีเมมันร่อนอีกแล้ว อีเมร่อน เมร่อนมันร่อนเลย อีเมมันร่อนอีกแล้ว เมไหนก็ไม่รู้นะคะ ร้องเพลงค่ะร้องเพลง กดส้นตีนมาเยอะๆนะคะ จะได้ยืนยันว่าฉันแค่ร้องเพลง ฉันแค่เล่านิทาน สลิปใครก็ไม่รู้นะสลิปใครเขาทำหล่นไว้ สลิปใครทำหล่นไว้ก็ไม่รู้ แต่บันทึกช่วยจำคืนจ้า
พูดจบแล้วมีหัวเราะ ร้องเพลงด้วยนะ ดีใจอะไรอ่ะ ดีใจที่คิดว่าตัวเองฉลาด ขอสลิปมีคำว่าคืนจ้าเนี่ยเหรอ เหมือนเถียงกับหัวไหล่ตัวเองแล้วบอกว่าฉันชนะเธอนะหัวไหล่
ฟังแล้วอยากจะหัวเราะจนหัวแดง